ทำไมทะเลาะกันเช่นนี้เหรอ คุณมาทะเลาะโวยวายเล่นอาวุธแบบนี้เหรอ นี่ไม่ใช่มาเก๊าเหรอ ไม่ใช่เซี่ยงไฮ้เหรอ <laughs> บัดซบจริงเลยเหรอ
เปิดประวัติอาฉีเสียงหล่อ สมพงษ์บุญกุ้ม เจ้าของวลีเด็ด บัดซบจริงๆเลยอ่ะก็ทำเสียงหล่อๆนะฮะ คนที่ดูหนังหรือคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาตลอดหลายสิบปีเนี่ย คุ้นเคยกับเสียงของอาฉีเป็นอย่างดี มาวันนี้นะครับ อาฉีเสียงหล่อได้เสียชีวิตในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีจากภาวะหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ ก็เสียชีวิตภายในร้านอาหารของตนเองที่โคราช ในส่วนประวัติของอาฉีเสียงหล่อเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเข้าไปอยู่ในคณะตลกของยุ้ยยิ้มสยาม โดยใช้ชื่อในวงการแรกเริ่มว่าเด๋อดาวอังคาร เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีใบหน้าคล้ายคลึงกับเด๋อดอกสะเดา ดาวตลกรุ่นพี่ที่เข้าวงการมาก่อนนะครับ ก็เลยใช้ชื่อเพื่อที่จะสร้างชื่อในวงการตลกคาเฟ่ ซึ่งภาพจำของอาฉีเสียงหล่อเนี่ยก็จะอยู่ในยุคที่ตลกคาเฟ่แล้วก็เคยแสดงรายการตลกในรายการโทรทัศน์นะครับ อาทิรายการก่อนบ่ายคลายเครียด แล้วก็จะมีวลีอย่างที่บอกก็คือ เออ บัดซบจริงเลยอ่ะ เป็นพูดอยู่ประจำ เป็นกิมมิคของเจ้าตัว หลังจากที่วงการตลกคาเฟ่เนี่ยซบเซาลง อาฉีก็เริ่มไปทำธุรกิจร้านอาหารนะครับ จริงๆทำมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว ทำมาควบคู่กับการเล่นตลกนะครับ ซึ่งล่าสุดก่อนเสียชีวิตเนี่ยเจ้าตัวก็ย้ายไปใช้ชีวิตแล้วก็เปิดร้านอาหารอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ มาวันนี้ก็ได้จากไปอย่างกระทันหันท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพี่น้องในวงการตลกวงการบันเทิง แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่รำลึกถึงเสียงของอาฉีมาตลอดหลายปีนะครับ
แหมบางทีก็โลกมันกลมอะนะ โลกมันกลมหรือโลกเอียงไม่ทราบอะนะแต่รู้แน่ๆว่ามาเจอกันแบบที่ว่าเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเลย มันบังเอิญมากเลยอ่ะ
เออ
<laughs> บัดซบจริงเลยอ่ะ
บัดซบจริงๆเลย